สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงวันที่ 21-31 กรกฎาคม ปี 2568 นี้การงานของท่านราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่มีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นไหมแล้วการเงินของท่านล่ะสามารถหมุนได้หรือเปล่าในช่วงระยะเวลานี้ทั้งท่านที่มีอาชีพส่วนตัวและทำงานประจำนั่นเองนะคะท่านจะต้องทำบุญในรูปแบบใดถึงจะเป็นการเสริมดวง และจะเป็นการหนุนดวงหนุนสิ่งดีๆมาให้กับท่านในช่วง ระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะบอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีมังกรทุกท่านค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะเรียกได้ว่าแต่งตัวดูคือพูดได้ง่ายถึงท่านไม่ใช่คนสวยคนหล่อท่านก็จะดูดีนะคะคนมองคนเขาก็จะเชื่อมั่น มีความเชื่อถือในตัวท่านท่านใดที่ มีลูกน้องบริวารท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อผู้คนเช่นเซลล์นายหน้าต่างๆในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านนะคะเหมาะแก่การออกหาลูกค้าพูดคุยลูกค้าคือพูดง่ายๆถ้าท่านอยากจะคุยเรื่องอะไรก็ตาม หรือแม้แต่เรื่องที่เกี่ยวกับงานของท่านสำหรับบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงระยะเวลานี้การทำงานของท่านนะคะจะราบรื่นขึ้นการพูดคุยก็ถือว่าได้รับความร่วมมือคนฟังเขาจะคล้อยตามท่านเป็นคนที่มีวาทศิลป์และโดดเด่นในเรื่องการใช้คำพูดจะมีข่าวดีในเรื่องของการพูดคุยมีข่าวดีจากการเดินทางด้วยนะคะเหมาะแก่การออกพบปะผู้คนเหมาะแก่การเดินทางท่านใดที่ทำงานบริษัทพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศทำงานประจำนั่นล่ะค่ะช่วงนี้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือดีจากคนรอบข้างนะคะติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยและที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านเรื่องการงาน ฉะนั้นท่านงานไหนนะคะทำแล้วไม่ผิดกฎหมายทำเลยค่ะเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยนะคะในช่วงนี้ต้องขอเรียนตามตรงว่าช่วงนี้งานหนักและเหนื่อยหลายท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปเรียกได้ว่ามือเป็นระวิงนะคะทำงานไปใช้ความคิดไปทำงานไปวางแผนไปนี่คือ ลักษณะการทำงานของท่านในช่วงวันที่ 21-30 กรกฎาคมนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้การทำงานของท่านไม่ค่อยจะติดขัดมีปัญหามาก ปัญหามีแต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้จะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวต่างๆ ข่าวนั้นจะเข้ามาค่ะ และจะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับบางท่านด้วยนะคะ และที่สำคัญท่านจะได้เพื่อนร่วมงานดี มีคนคอยช่วยเหลือทั้งคนที่บ้านและที่ทำงาน ท่านค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะคะ ทำงานเก่ง ผลงานออกมาดีเลยล่ะ ได้รับความชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านอาจจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าได้รับการสนับสนุนโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ โอ้ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ตั้งใจที่จะทำอะไรทำได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องของการพูดคุยและการยื่นเอกสารเรื่องงานเรื่องส่วนตัวขออนุญาตทำงาน ขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศได้ทั้งสิ้นนะคะ บางท่านก็กำลังอยู่ในช่วงยุ่งๆอยู่กับการเตรียมตัวและวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างในระยะอันใกล้นี้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้พบปะผู้คนหรอก ต้อง สำหรับบางท่านนะ ไม่ค่อยได้พบปะผู้คน เพราะท่านกำลังยุ่งๆเกี่ยวกับการวางแผนหรือไม่ก็มีการรวมทีม เพื่อทำงานบางอย่างชั่วคราวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็มี อาชีพที่ลักษณะงานที่แตกต่างกันออกไป บางท่านก็กำลังซุ่มที่จะ ทำงานพิเศษ ซุ่มที่จะ วางแผนเพื่อเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่างในอีกไม่ช้า บางท่านก็เตรียมตัววางแผนเพื่อที่จะโปรโมทสินค้า ท่านใดที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจะง่ายและราบรื่นขึ้น ลูกน้องคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือดี ลุยให้เต็มที่ค่ะ คาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จนะคะ เพราะว่าการทำงานค่อนข้างที่จะราบรื่น แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าได้ประมาทนะคะ ให้มีสติละเอียดรอบคอบนิดนึงช่วงนี้ แต่เอาเข้าจริงๆท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังแหละ นะคะทำอะไรมีจัดระเบียบจัดการได้ดีในช่วงนี้นะคะ งานไม่ค่อยมีปัญหาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ท่านเป็นคนที่เดิน ตาม กฎระเบียบ เป็นคนที่ มีความระมัดระวังอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่เงินเข้ามาดีนะคะ ใช้คำว่าเงินไหลมาเทมาก็ได้ โดยเฉพาะท่านใดที่ ค้าขาย ท่านใดที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ท่านขยันหาเงินเก่งมาก ไลฟ์สดขายของทั้งวัน โดยชนิดที่ว่า ไลฟ์สดชนิดไม่กลัวเหนื่อยนะคะ ขยันทำงานมาก ชาว ราศีมังกรช่วงนี้ไม่มีใครขายแข่งท่านได้นะ เขาพยายามที่จะไลฟ์แต่ว่าด้วยความที่ว่าด้วยบุคลิกท่าทางด้วยคำพูดคำชักชวนของท่าน คือพูดได้ง่ายท่านเป็นคนที่ มีคำพูดและการพูดคุยที่ดึงดูดคนเข้ามาฟังนะคะ ลูกค้าเขาก็ติดใจยอมที่จะซื้อสินค้า เป็นช่วงที่รายรับเข้ามาดีสำหรับท่านใดที่ค้าขาย โดยเฉพาะท่านใดที่ขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ขายเกี่ยวกับของสวยงาม ขายเกี่ยวกับเครื่องประดับหรือว่าของ คือพูดได้ง่ายไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็ตามช่วงนี้ ท่านขายของเก่ง มีผลกำไรดี มีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นทำงานให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าท่านคาดหวังเงิน ท่านก็จะได้เงินมาสำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ การเงินของท่านยังไงก็ไม่มีปัญหาในช่วงนี้หมุนเงินได้คล่อง เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ ท่านไม่ค่อยจะฟุ่มเฟือยนะ ในช่วงนี้ใช้คำนี้ได้เลยค่ะ ที่ผ่านมาท่านอยากได้อะไรท่านจะซื้อทันที แต่ช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นท่านไม่ซื้อ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้จ่าย ข้อดีก็คือว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีดวงได้สิ่งของที่อยากได้ ถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรเป็นพิเศษ อาจจะเป็นของส่วนตัวหรืออาจจะซื้อให้คนรอบข้างจะได้ซื้อนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าบางครั้งคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เขาก็จะนำรายรับพิเศษมาให้กับท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะเป็นอันว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือนะคะ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหม อาจจะเป็นการเสี่ยงกับเพื่อนบ้าน หรือว่าเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ ช่วงนี้นะคะก็พอมีลุ้นนะคะ แต่ดูแล้วเงินที่จะมีเข้ามาหาท่านจะมาจากการทำงานนะคะ เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินเอาง่ายๆ ถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มีน้อย ฉะนั้นให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่า ถ้าตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำจะได้ทำนะคะ จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินค่ะ ต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายยังคงเป็นรายจ่ายปกติ ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายใหม่ๆเข้ามา แต่ก็เป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถจ่ายได้ บอกให้ท่านคลายความกังวลใจนะคะ หมุนเงินได้ มีคนช่วยเหลือด้วย ต่อมาในเรื่องของการทำบุญ การทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก โดยเฉพาะคนที่เขาลำบากจริงๆนะ อาจจะเป็นคนที่ด้อยโอกาส เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ว่าอุ้ยลำบากมากนะคะ ข้าวสารแทบจะไม่มีกรอกหม้อเอาคำนี้ได้เลยนะ ยิ่งช่วยคนที่ลำบากยิ่งดีนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ช่วยเหลือบ้านต่างๆที่รับอุปการะเด็กด้อยโอกาสเด็กพิการก็ได้นะคะ คือพูดง่ายๆทำบุญที่เกี่ยวกับคนและสัตว์ จะดีสำหรับท่านในช่วงระยะเวลานี้ เรียกได้ว่าทำอะไรก็ง่ายและราบรื่นนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ